ครับผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ ช่วงนี้นะครับหลายคนนะครับกำลัง
อืม
นั่งตั้งตารอนะครับ
อืม
เพราะว่าเราจะนำเสนอในเรื่องราวของการดีไซน์รูปหน้าในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลง และยังมีเรื่องราวของความประทับใจของคนที่ทำ Makeover ไปแล้ว รู้สึกว่าเออมันถูกจิต มันสมควรกับหนังหน้าที่จะต้องเกิดความเปลี่ยนแปลง
ใช่
และมิติฟังก์ชันเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ช่วงนี้นะครับใครที่ติดตามรายการอยู่สามารถนะครับ ส่งรูปหน้าตรงถ่ายแบบบัตรประชาชนนะครับ ส่งมาในไลน์ข้างล่างนี้นะครับ หน้าด้านตรงและด้านข้างนะครับ จะได้เห็นฟังก์ชันอย่างชัดเจนนะพี่หมอมาศว่าเราจะดีไซน์ให้คุณนะครับ
อืม
และสามารถสงวนในการตั้งงบประมาณไว้นะครับ
อืม
จะได้ไม่ต้องเสียเวล่ำเวลาในการ
เขาบอกว่าถ่ายรูปด้านหน้าหรือด้านข้าง
เออ
ไม่ใช่ถ่ายรูปหน้าด้านตรงหรือหน้าด้านข้าง
เออ
มันฟังแล้วมันยังไงก็ไม่รู้
ก็ด้านหน้า
ด้านหน้าหรือด้านข้าง
ด้านข้าง
ไม่เอาหน้าด้านตรงหน้าด้านข้างไม่เอา
ไม่เอาอันนั้นมันด้านแล้วไม่ทำอ่านะครับ
เออ
ก็ส่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราดีไซน์ให้
อืม
นี่จะบอกว่ามีเคสหนึ่งที่เราก็รู้สึกชอบนะครับ
ว่า อืม
เพราะว่าแล้วผู้ชมว่าหลายท่านออกอากาศไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็รู้สึกว่าโทรเข้ามาชอบแบบนี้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 
เออชอบแบบไหนอ่ะ
เพราะมันเป็น subject แบบว่ามีจมูกหน่อยปากหน่อยคางหน่อย
อ๋อ
แล้วบางคนเนี่ยปากหนาๆเออตัวเองก็อยากสวยแบบว่าประมาณมองกระจกปุ๊บหนังหน้าไปไม่รอด
ชอบเห็นชาวบ้านเขาสวยว่างั้นเถอะอยากเห็นเออ
อุ้ยตายแล้วคุณเล่น
เออเออ
คืออยากให้มันไปรอดนะครับ อยากให้ดูดีขึ้นแต่งหน้ามีมิติมากขึ้น
เออ เออ
มัน self ขึ้น
เออ
นี่ภาพนี้น่าสนใจมากนะคะ
อืม
มีน้องหยกน้องหยกน้องหยก
น้องหยกอ่ะโอเคน้องหยกจำได้อืม
เออพี่หมอจำได้ไหมน้องหยก ไปเออเอาไงไปไปดูภาพหรือว่าจะไปเลย
จะดูภาพก่อนไหมล่ะ
อ่ะดูได้
ว่าอ่านี่ไหมน้องหยกคนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าเขาสวยขึ้นมาได้ยังไง
เออสังเกตว่าทำไปแล้วเนี่ยทำแค่คางกับจมูก
นะ น้องหยกมีปัญหาอะไรก่อนเนี่ยเขาสมมติน้องหยกส่งรูปมาให้เธอดูเนี่ยเธอจะ make over ยังไง
อยากจะบอกว่าจมูกเนี่ยยังไม่ได้รูปขาดอยู่นิดหน่อย
อ่า
แต่งจรดฟิลเลอร์ให้มันได้รูปส่วนคางเนี่ยก็แต่งทัชนิดหนึ่งนะครับ
อ่า
ก็มีมิติฟังก์ชันหน้าที่ดูได้รูปมากขึ้น
อ่า อ่า
นะครับ แล้วประเด็นสำคัญคือปากเนี่ยผู้ชมทางบ้านบางคนปากหน้าหนาเพราะองศาไม่ balance มันก็เลยทำให้ปากเด่น
เออ
วันนี้เราก็ทำทั้งพร้อมกันทั้งสองอย่างนี้ทำให้ฟังก์ชันเกิดปากดูกลืน
เออ เออ เออใช่
แล้วก็ดูไม่ต้องสงสัย
ดูไม่น่าเชื่อนะว่าเธอสวยแบบอย่างไม่น่าเชื่อเลยวันมาตอนแรกที่น่าสงสารน่าสงสารมากเลย
ถูกต้องเปลี่ยน ตายและแรง
ก็
นะ
ก็หน้าน้องน่าสงสารจริงๆนะ
ไม่พอดีแกเอามาไม่ครบจมูกกับคาง
แต่ทำไปแล้ว
ไปชมคลิปเลยดีกว่าครับว่าหลังทำแล้วเป็นยังไง
เออ อ่ะ
และแกรู้สึกยังไงกับความรู้สึกเล็ก ๆ น้อยๆที่มีความปิติบ้างครับ
อืม
ไปชมครับ กับภาพนี้ วันนี้มาทำอะไรเพิ่มเติมว่ามา
ทำจมูกกับคางค่ะพี่เป้
เออ แล้วเป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้
รู้สึกภูมิใจมากค่ะ
คมอ่ะสวย นะ
ตื้นตันใจมากภูมิใจมากที่ตัวเองเปลี่ยนได้ขนาดนี้
เปลี่ยนมากไหมเปลี่ยนมากไหม
เปลี่ยนมากค่ะพี่เป้มั่นใจขึ้นมากเลยค่ะพี่เป้
อะ เหรอ พอภาพอดีตเห็นไหมกับภาพนี้เนี่ย สวยอะวันนี้สวยมากเลยคางกับจมูกได้รูป คิดว่าถ้าเกิดว่าเราคือคิดว่าต้องใส่แกนอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่คิดว่าเหมือนเพื่อนๆทำอ่ะเขาก็ทำแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำแบบถาวรทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวสุดท้ายมาเขาก็ไปเปลี่ยนเขาก็ไปเสริมเขาก็ไปอะไรแก้ไขอ่ะเออใช่
เออ หรือออก เออเออเออแต่แบบนี้มันดูเนียนดูธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่หนูชอบที่มันเป็นธรรมชาตินะคะพี่เป้
สวยขึ้น
อุ๊ยมันทำให้หนูมั่นใจขึ้นมากเลยนะพี่เป้มันทำให้เรามั่นใจมากแบบ
คมขึ้น ฮะ
มั่นใจมากเลยอะพี่เป้เวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเวลาทำงานเวลาพบปะผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ เออเออเออนะ
สร้างความมั่นใจคืออันดับหนึ่งเลยแหละ
เออคุ้มค่าไหมกับการทำจมูกแล้วก็
คุ้มมาก
ฮะคุ้มมากเลย
คุ้มมาก
ไว้ใจ
ไว้ใจมีคนอ่ะหันแล้วหันอีกเอ๊ะอะไรเงี้ยหยกคนเดิมเลยอะไรเงี้ย
นะ หยกเนาะหยกนะเป็นนกหนหยกไปเลยเห็นไหมสวยขึ้น
ไม่น่าเชื่อนะมั่นใจขึ้นเยอะนะ เออ คือก่อนมาพี่ก็จำเขาไม่ได้นะ แล้วก็คุ้นๆ
เออ
เอ๊ะ คุ้นๆจังเลย
ครับ
แต่ว่า
พี่หมอไม่ต้องพูดหรอกเคยจำใครไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะจำไม่ได้ตลอดคนไข้หกเจ็ดพันคน
จำไม่ได้ ก็ตอนที่เราจำคือตอนที่เราเห็นหน้าเขาครั้งแรกแต่พอทำเสร็จปุ๊บเราก็ไม่เห็นอีกเลยจนกระทั่งเขากลับมาอีกทีเนี่ยเราถึงได้เห็น
ครั้งแรก ส่วนมากจะมาอยู่ห้องเป้
เออ แล้วใครจะไปจำได้ล่ะ
เออหกเจ็ดพันคนแล้วนะ
มันก็จำไม่ได้แล้วเราแล้วบางทีเนี่ยนึกว่าคนไข้ใหม่ขอโทษนะจริงๆบางทีเคยไปทักนะ
เออ บางทีแบบอ่าเป็นไงครับ
ทำบัตรหรือยังถามว่าทำบัตรหรือยัง
อะอะไรไม่ใช่บอกว่าโอ้ใช่บางคนร้อยไหมไปผ่านไปสองเดือนมา
ก็บอกว่าอ้าวก็คุณหมอนัดให้มาดูไม่ใช่เหรอครับบอกอ้าวอ้าวโอเคโอเค
ลืม ลืมผู้ชมว่าลืมประจำ
ไม่ได้ลืม
แต่ส่วนมากจะลืมเพราะจำไม่ได้
ถ้าลืมนี่หมายความว่าเคยเห็นมาก่อน
เออ
แต่หน้าสวยๆอย่างนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อน
จ้า
เราเห็นแบบไม่สวยมาก่อน
ใช่
ถ้าเขากลับไปไม่สวยเหมือนเดิมสิฉันจะจำได้แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อเอ่อถ้าเห็นเขาตอนสวยแล้ว
เออ
แล้วกลับมาอีกทีฉันต้องจำเขาได้ แต่นี่เนื่องจากว่าตอนที่ไม่สวยแล้วกลับไปสวยเนี่ยตอนสวยเราไม่เคยเห็นนี่
มีมีนะพอกลับมาจมูกดูไงคะที่คุณหมอทำให้ค่ะเอออย่างเงี้ยบางคนร้อยไหมผ่านไปอ่ะนี่ไงคะวันนี้ถามเขาบอกจะมาทำอะไรบอกว่าอ๋อก็มาให้ดูหลังร้อยไหมอะแค่เจ็ดวันเองนะยังลืม
เออ ลืม เออ เออเออเออ
อ่ะ เนี่ยมีอีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจมากพี่ออนพี่ออน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอดูภาพเขา before after อีกรอบหนึ่งได้ไหมชอบ
อุ้ยได้จัดให้ดูได้อะ
อ่าเนี่ยไปดูเลยนะ
ไปดูภาพ
คนที่มีปัญหาอย่างนี้เนี่ยเราเห็นว่าปากดูใหญ่แต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องไปตัดริมฝีปากนะ
เออ
เสริมคางดีกว่าเพราะคางมันหด
เออ
นะพอเติมปุ๊บ
ไม่ใช่หดมันไม่มีมาก่อนเออ
คางไม่มี เออถ้าหดนี่มันคือต้องเคยมีแล้วมันหดหรือเปล่า
ใช่
อันนี้มันไม่มีมาตั้งแต่แรกอ่านะครับนะพอเติมปุ๊บนี่เราไม่ได้ไปตัดปากอะไรเขาเลยนะ
เออ ไม่ใช่เลย
เออใช่เพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับอันนี้ง่ายๆเลยทำปุ๊บใช้งานได้ทันทีนะ
อืม
มองด้านตรงมองด้านข้าง เราก็จะเห็นเลยว่าดูดีขึ้นอ่าโอเค
ครับผม และทีแล้วมันมีภาพของอีกท่านหนึ่งพี่ออน
เออเออ
พี่ออนเนี่ยเปรียบเสมือนคุณแม่บ้านที่แบบว่ามูดูแล้วไม่มีมิติอะไรคิดไม่ออกตอนแรกว่าจะทำยังไงดีแต่เราก็นั่งขีดเขียนเล่นๆ
เออ ขอดูภาพแรกก่อนดีไหมจะได้ลุ้น
เออ ตายแล้วสงสารพี่ออน
ลุ้นว่าเอ่อ before เนี่ยเป็นอย่างนี้
เฮ้ยแต่แกมั่นใจมากนะแกเซลล์มาก
แล้วจะได้ดูว่าหลังจาก after เนี่ยในคลิปเป็นยังไง
สมัยก่อนแกมานะแกเรียบร้อยมากเหมือนผ้าพับไว้ เออ
เออ
ไปดูภาพไปดูภาพ
เออใช่ใช่อันนี้ภาพแกเป็นอย่างเงี้ยตอนมาครั้งแรกนะ
ภาพมันฟลอ ง
ก็เหมือนกับเราเราทั่วๆไปเนาะ
เออ
อ่าเราไปดูจริง ๆ แล้วพี่ออนเนี่ยมาหลายรอบเนาะค่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
เขาดูแลตลอดจ้ะสามปีแล้ว
ผ่านไปกี่ปีผ่านไปกี่ปี สามปีเราก็นึกขึ้นได้นะไปเห็นรูปเก่าตายละคือเราชินไง
เออ อุ้ยแต่แกเปลี่ยนมากอ่ะ
ไม่แกค่อยๆเปลี่ยนช้าๆแต่ว่าพอไปเทียบกับรูปเก่ามันดูโอ้โห
อืม แหมขนลุก
มันมาไกลไง
ขนลุกเลยเนี่ยตื่น
คือมันไม่ใช่ว่าวันนี้เป็นแบบนี้ปุ๊บพอกลางคืนเป็นซินเดอเรลล่าแปลงโฉมไม่ใช่
ฟักทองระเบิด
มันค่อยๆมาเรื่อยๆแต่พอย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้วตายแล้วพี่มาเริ่มต้นจากอย่างนั้นเหรอนี่
เออ เปล่าแต่แกรู้ด้วยตัวแกเองแกเซลล์
อ่าอ่าไปชมไปชมอ่าอ่าอ่าภาพความประทับใจ
ตื่นเต้นแทนนะเห็นไหม
บังเอิญที่เราเจอแก
เออ ไม่ใช่บังเอิญเลยล่ะไปเอามาเลยล่ะ <laughs> ไปชมครับ ใครหลายคนมองตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าพี่ออนดูตึงๆ ดูอะไรเนี่ย คือมีฤทธิ์ของยาชาด้วยที่ฉีดยาชาไปใช่ไหมฮะ แล้วก็ประเด็นเนี่ยพี่ออนจะมีบริเวณของตาที่ไม่เท่ากันพี่ออนเคยทำศัลยกรรมมาป่ะฮะ
ไม่เคยจ้ะ
ไม่เคยแต่ตาตรงนี้จะไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ใช่
นะครับ นี่จะขออนุญาตให้ดูภาพนะครับ อดีตพี่ออนอีสนิดหนึ่งนะฮะ นี่คือภาพทางซ้ายเนี่ยพี่ออนจำได้ไหมว่ากี่ปีแล้วสองสามปีนะ
สอง สามปีได้
สามปีแล้ว
ใช่
ด้วยณวันนี้เนี่ยอะไรที่ทำให้พี่ออนมั่นใจกับ Smart Clinic ดีกว่าฮะ มั่นใจกับ
เออ
Smart Clinic จริง ๆ เลย
พี่มั่นใจตรงที่แบบว่าเออพอพี่มาทำพี่ก็รู้สึกเอ้ยกลับไปมันโอเคนะไม่มีผลข้างเคียง
ครับ
แล้วเอ่อด้านบริการของน้องก็โอเค
อุ้ยขอบคุณมากครับ
แบบว่าคือมาแล้วพี่มีความรู้สึกว่าเอ้ยไม่เปลี่ยนแล้วว่าต้องต้องใครชวนก็ไม่เอาละฉันไปตรงนี้แล้วฉันก็ไม่ต้องมาบ่อย
ครับ ครับ ฮะ
อ่ามาครั้งหนึ่งก็ดูแลคุ้มไปเลย
ครับ
เอากลับพอกลับมาอีกทีแล้วก็โอ้ยโอ้ยสบายมากเลยแบบ
ครับ
มั่นใจมากเวลา
พี่ออนต้องเป็นคนที่เจอลูกค้าไหมต้องเจอ
เจอลูกค้าเจอลูกค้าแล้วก็เวลาไปไหนคนก็จะต้องบอกเฮ้ยพี่พี่ไปทำอะไรมาดูพี่เปลี่ยนไปนะเปลี่ยนในมุมที่แบบว่าดูดีขึ้นแต่ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยโดดเลยหรืออะไรอย่างนี้อ่าเป็นแบบดีดีมากๆเลยแล้วเราเพื่อนก็แบบว่าเฮ้ยพี่ออนที่ไหนอ่ะ
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ อ่าฮะ
อ่าให้พามา
อ๋อนี่แปลว่ามีคนถามใช่ไหม
ใช่มีคนถามแล้วก็ให้ให้แบบว่าเอ้ยพามาอะไรประมาณอย่างนี้ไงคะ
ครับ อ่าฮะ แล้วฮะ
อืมพี่ก็แนะนำมาก็มาดูแลเองบ้าง
หลายคนนะ คุณหมอมาศมายืนยันหน่อยสิ
อ่า
ว่า
เนี่ยทำให้พี่ออนเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้ วันนี้พี่ออนให้เกียรติกับทางสมาร์ทคลินิกเลยเลิศ
เลิศเลิศมากเลิศมากชอบชอบมาก
ใช่ไหม ต้องต้องยกผลบุญความดีให้กับพี่หมอมาศ
ทำท่าแบว
ใช
ด้วย
อืมอืมอืม่อืมอืมอืม
นะครับตั้งใจพี่หมอมาศก็ตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่ดีออกมาให้
แล้วพี่ก็แบบพี่ก็แบบคือยังไงอ่ะเฮ้ยฉันไม่กล้านะหมออื่นคือหมอที่แบบ
นะครับ ครับ
เป็นเป็นคนที่กลัวมากเรามาเจอแบบน้องเขาทำให้เราเอ้ยโอเคนะเราค่อยๆสวยขึ้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยจากที่แบบไม่ไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่ตอนนี้ภูมิใจมาก
ครับ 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 แล้วที่สำคัญพี่ออนนะเปลี่ยนแปลงบุคลิกการแต่งตัว
ภูมิใจมาก
เอ ใช่
เปลี่ยนไปเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่า
เมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้เนี่ยเมื่อก่อนจะชอบใส่เสื้อกั๊กใส่เสื้ออะไรอย่างเงี้ย
ถูกเพราะว่ามันไปไปตามสไตล์แล้วก็รูปหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้เราสามารถเอ้ยเซ็กซี่ก็ได้หรือแบบว่ามุมน่ารักน่ารักก็ได้
นะ เออ เออ ครับ แต่
อ่อนเยาว์ลงนิดนึง
ใช่แต่เราไม่จำเป็นจะต้องสวยเหมือนดาราถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องเอารูปหน้าเรา
เราควรจะดูดีในสไตล์แบบที่เราเป็น
ใช่ใช
เออ นี่แหละคือ่สิ่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นบทสรุปนะครับของเรื่องราวของการดูแลตัวเอง
เออมีความรู้สึกว่าโอเคนะมันทำแล้วมันไม่มีผลข้างเคียงเพราะเป็นคนที่ที่ที่เฟกในเรื่องนี้อยู่แล้วเราเราทำแล้วเรามีผลข้างเคียงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ากลัวมากแต่พอเราครั้งแรกก็กลัวมากเลยกลัวมาก
ครับ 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 อืม นะต้องขอขอบคุณมากครับพี่ออนครับ พี่ออนน่าจะเป็นไอดอลสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ติดตามรายการอยู่นะครับ เชื่อได้เลยนะครับ ใครที่อยากจะดูแลบอกปุ๊บ ขอพี่ออนเป็นไอดอลนะครับสำหรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วพี่ออนก็เป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงจริง ๆ ครับ เราก็ happy มีความสุขทั้งสองฝ่าย
ๆใช่
นะนี่แหละครับ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับพี่ออนเรามาดูภาพ
อืม
after ดีกว่า
อ่ะก็ดูเมื่อกี้ในในคลิปมีอยู่แล้ว
อ๋อเรียบร้อยจบ
แต่บางคนดูไม่ชัด
อ่าให้ดูอีกรอบ
อ่ะขอดูอีกรอบหนึ่ง
อ่าเห็นไหมเปลี่ยนจริง
นะครับจะได้เห็นว่า
ๆ คือหน้าแกเซ็กซี่ขึ้นและแกดูดีขึ้น
อืม
แกมีความมั่นใจขึ้น และที่สำคัญทำให้แกตั้งใจลดน้ำหนักด้วยอีกเรื่องหนึ่ง
อะไรไม่อะไรเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคืออะไรรู้ไหม
แอฟ
ทรงผมเปลี่ยน
เออแน่นอน
เสื้อผ้าเปลี่ยนคือหน้ามันสวยอะมันทำอะไรมันก็อยากทำอะ
ขอโทษ ทรงผมเนี่ยเป็นคนดีไซน์เธอนะจ๊ะ บอกให้เปลี่ยนด้วยเอ
เออใช่เสื้อผ้าเปลี่ยน
อ
แต่สิ่งที่เราเห็นมากกว่านั้น
เออ
แววตาที่ดูมีพลัง
โอ้แน่นอน
มีชีวิตชีวาและมีความสุขมากขึ้น
เอาแน่นอน จริงจัง
คือบางครั้งนี่นะคนเรานี่นะมันมีอาจจะมีเรื่องทุกข์เรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้หันมองกระจกตาย ยิ่งกระหน่ำซ้ำเติมความทุกข์เดิมเข้าไปอีก
เออ เออ
ถูกป่ะ
คือเรียกว่าทำอะไร option ให้กับชีวิตมันสดใส
เออ แต่ถ้าเกิดมีความทุกข์เรื่องนั้นเรื่องนี้หันมองกระจกอุ๊ยยังสวยอยู่อ่า
อ่า
ยังแบบว่ามีแรงไงมีแรงฮึด
อ่า
<laughs> นะครับนะ
นั่นแหละนะครับ
ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะที่เราเห็นบรรยากาศเรานี้รอบๆ แล้วเราก็มีความสุขตามไปด้วยนะครับ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Make Over นะครับ เป็นเรื่องราวที่มันไม่ต้องพักฟื้นอะไรไม่ต้องศัลยกรรมนะครับ แล้วก็ทำให้เราดูสวยดูดี
อืม
ค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไปนะครับ ไม่ทำให้ข้างบ้านหรือคนข้างๆคุณตกใจนะครับอ่ะนะครับ
อืม
เรียกว่าช่วงเวลาที่เรานำเสนอมานะครับ วันนี้สนุกมากนะครับ ได้ความรู้สาระเยอะแยะมากมาย
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากกับเรื่องราวต่างๆนะครับ รวมถึงสถานที่นะครับที่ใช้ในการถ่ายทำนะครับ โครงการ The Royal Resident นะครับอัครสถานที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณนะครับ อยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์ใกล้กับ Smart Clinic นะครับ อยู่ตรงตอม่อ 131 จากมอเกษตรมาใช้เวลามาประมาณ 15 นาทีเองนะครับ
ถูกต้อง
รวมถึงนะครับ ศูนย์ไทยจักษุนะครับเลสิกนะครับ ที่ทำให้ดวงตาของคุณนะครับ จากสั้นมากนะครับทำให้ปกติขึ้นนะครับ ศูนย์เลสิกนะครับ ที่เรียกว่าตอบโจทย์จริง ๆ นะครับนะครับ นี่ใครที่อยากจะไปรีวิวดูรายการนะครับ
อ่า
สามารถไปเปิดใน Google และและหาใน YouTube นะครับ หาคำว่าเป้พิรยุทธ์หมอมาศไม้ประเสริฐนะครับ มีทุกๆเรื่องราวไม่ว่าจะเป็น Makeover Design นะครับ เรื่องราวของร้อยไหมยกหนังหน้านะครับ แล้วก็นวัตกรรมต่างๆ ที่ทำให้คุณดูดีขึ้นจากภายใน สู่ภายนอกนะครับ แล้วใครที่อยากให้เราดีไซน์รูปหน้าย้ำนะครับ สามารถถ่ายรูปหน้าตรงและด้านข้างนะครับ ส่งไลน์เข้ามาตามไลน์ที่ขึ้นตรงนี้นะครับ สามารถโทรมานัดหมายในเรื่องราวจะเข้ามาคุยมาทำแล้วก็มาปรึกษาเรื่องฮอร์โมนต่างๆ ได้ที่ Smart Clinic เบอร์ที่ขึ้นนี้ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้เราทั้งสองนะครับขอลาไปเพียงนี้นะครับและสามารถติดตามได้ใหม่กับรายการ
อืม
Smart Lifestyle นะครับรายการที่นำเสนอในเรื่องราวแบบชะลอวัยนะครับ รวมถึง Make Over ครับ วันนี้เราลาไปก่อนครับ พี่หมอมาศไม้ประเสริฐ เป้พีระยุทธครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ